ซึ่งการเก็บเกี่ยวข้าวนั้นนะครับก็ วิธีโบราณโบราณนั้นก็ ลำบากพอสมควรนะครับก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนั้นเราจะต้องทำเป็นคะเนตนะครับคือใช้ ฟางข้าวนะครับ หรือรวงข้าวดูดูครับ
เวลา
วิธีทำคะเนตนะครับ ทุกวันนี้มันทันสมัยนะครับก็เขา
ครับเวลาสักสามครั้งแล้วก็ม้วนมานี่
ครับนะครับแล้วก็วาง
วาง
นะครับแล้วก็วางแล้ว
แล้วนี่ก็เกี่ยวข้าวใส่
นะครับ แล้วก็เกี่ยวข้าววางนะครับ หลังจากตากประมาณสามวันวางไว้ที่นี้เกี่ยวข้าวประมาณสามวันนะครับเราก็จะไปมัด ครับคุณป้าฝอย ลงเกี่ยวช่วยนะครับ เกี่ยวช่วย
หมาไข่
เกี่ยวจะนะแม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีรัดข้าวเด้อเด็กๆจะดูวิธีรัดข้าวกัน
รัดข้าว
ว่ารัดยังไงนะครับ